สำบายดี สวัสดีครับ ตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 18 ตุลาคม ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 18ตุลาคม กลับเลข 6 ตัวออก 896 273 896 273 เลข 3 ตัวบนออก 273 273 เลข 2 ตัวล่างออก 62 62 ครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 18ตุลาคม กลับเลข 6 ตัวออก 896 273 896 273 เลข 3 ตัวบนออก 273 273 เลข 2 ตัวล่างออก 62 62 ครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 18ตุลาคม กลับเลข 6 ตัวออก 896 273 896 273 เลข 3 ตัวบนออก 273 273 เลข 2 ตัวล่างออก 62 62 ครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 18ตุลาคม กลับเลข 6 ตัวออก 896 273 896 273 เลข 3 ตัวบนออก 273 273 เลข 2 ตัวล่างออก 62 62 ครับ